สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online วันนี้ผมจะมาอัดคลิปนะครับ ระหว่าง VIABTC กับ โอ เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็อาจจะซื้อแรงขุดที่ VIABTC นะฮะ ก็เดี๋ยว เพื่อนๆช่วยอ่าน คำเตือนนะฮะ อ่านคำเตือนก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บกันเลย วันนี้ VIABTC นะฮะ เปิดขายแรงขุดเนี่ย ฟรีออเดอร์นะฮะ แล้วก็เหลือวันนี้ นะฮะ วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็ จนกว่าจะถึงพรุ่งนี้ ช่วง เจ็ดโมง เสียงมอเตอร์ไซค์ โอ้ย ใครบอกว่าบ้านอยู่ติดถนนดีวะเนี่ย <laughs> ผมเห็นฝนตกผมก็เลยอัดคลิปว่าจะอัดคลิปข้างล่างนี่แหละนะฮะ ไม่ไม่ขึ้นไปอัดข้างบน พอผมเริ่มอัดคลิปฝนหยุดเฉยเลย ทีนี้พอฝนหยุดแล้วมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งกันเลย โอ้ย <laughs> ก็ทนฟังหน่อยนะ ก็มันจะเป็นแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วนี่นะ จะติดห้องกระจกข้างล่างก็ยังไม่มีตังค์นะครับ <coughs> อ่ะ มาเริ่มกันต่อ ก็ VIABTC นะฮะ พรุ่งนี้ เจ็ดโมงหยุดขายนะครับ ก็จะหมดชุดนี้นะฮะ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดขายอีกไหม นะ เพราะว่าตอนนี้อันนี้เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน BTC ก็อยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ นะฮะ ประมาณ เก้าพัน ทีนี้ ถามกันจังนะฮะ สองเว็บ สายความมั่นคงเนี่ย เว็บไหนคุ้ม เว็บไหน จะอยู่ได้ยาวนะฮะ หรือขุดได้ดีกว่ากัน จริงๆแล้วการขุด ผมว่ามันก็พอๆกันแหละนะ มันก็ เป็นเหมืองใหญ่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าต้นทุนนะฮะ ต้นทุนของแต่ละเว็บมันจะไม่เท่ากันนะฮะ อย่าง VIABTC เนี่ยเขาคิดเขาคิดเลยนะฮะเขาคิด หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ค่าดูแล เห็นไหมครับ เขาคิด หกเปอร์เซ็นต์ ค่าดูแล เห็นไหมฮะ ส่วน โอ เอ็กซ์ แต่ที่ โอ เอ็กซ์ ไม่คิดนะครับ ยังไม่คิด โอ เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะมาคิดก็ตอนที่เราได้ทุน นะครับ คือได้ทุนอะ พอได้ทุนแล้วเขาจะเริ่มคิดนะครับ คิดค่าดูแล นะฮะ คิดค่าดูแลเครื่องหรืออะไรประมาณนั้นนะนะครับ ก็ ถามว่าแล้วมันจะแพงไหม ไม่ฮะ เท่ากัน พอกันฮะ หกเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ย อย่าง สามปีตัวเนี้ยนะฮะ แต่หมดไปแล้วนะ เปิดมาปุ๊บ ไม่ ไม่ข้ามวันเนี่ย หมดเลยนะครับ ก็ สามปีสัญญาสามปีคิดค่าดูแลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ราคาราคาการซื้อนะฮะ เครื่องขุดเหมือนกันนะฮะเครื่องขุด เอส สิบเก้า เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปด นะฮะต่อหนึ่งเทราแฮช ส่วน VIABTC อยู่ที่เท่าไหร่หนึ่งเทราแฮช สี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ก็ประมาณสี่สิบห้าดอลลาร์นะครับ เห็นไหมฮะ มันมันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับต่างกันนิดหน่อย ส่วน การลดราคามันก็ขึ้นอยู่กับการซื้อแรงขุดนะครับ อย่างผมขุด อย่างตัวนี้เนี่ย ผมให้ดูไอ้ของ อีทีเรียมนะครับเนี่ย การขุดของเขาเห็นไหมฮะ ผมก็ได้มาแล้วประมาณล้าน ล้านแปด ETH นะครับ ก็ได้เท่าไหร่ล่ะเป็นร้อยแล้วมั้งนะ เห็นไหมฮะก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับขุดไปเรื่อยๆสัญญาตลอดชีพไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นแล้วความคุ้ม เอ่อ อะไร เอ่อความคุ้มการขุดการขุดได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการขุดได้นะฮะก็ มันเป็นเครื่องรุ่นเดียวกันนะฮะ VIABTC OX นี่เครื่องรุ่นเดียวกันนะครับ เอส สิบเก้า เหมือนกัน แล้วก็ Ethereum ก็ บี เจ็ด นะครับ บี เจ็ด เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการขุดเนี่ยเออมันอยู่ที่ต้นทุนนะอยู่ที่ต้นทุนของของแต่ละเว็บ อย่างนี้ดีกว่านะ แต่อันนี้ว่าโอเคแหละ VIABTC เอ๊ะทำไมถึงขาย แรงขุดสูงกว่าเขา หรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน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 ก็เออ ผมว่ามันอยู่ที่ต้นทุนของแต่ละเว็บอะนะ แต่ว่ามันห่างกันก็แค่ดอนนะ ดอนไหมดอนสองดอนสามดอนนะ <laughs> เอาเอาเอาเรื่องบริการเรื่องบริการก็เหมือนกันพอๆกันนะฮะดีเหมือนกันนะครับ อย่าง โอ เอ็กซ์ นะฮะมัน support ได้หลายช่องทางแล้วก็แป๊บเดียว VIABTC support ก็เหมือนเดิมนะฮะ ด้านหน้านี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ติดต่อไวนะครับรวดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะฮะ เพราะมันเป็น เพราะว่าไอ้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 ตรงจุดนี้ เอาไว้เป็นค่า support เขาด้วย <laughs> นะเอาไว้เป็นค่า support ของทางเว็บดีกว่านะฮะ ส่วน ใครที่ โอเคละทุนน้อยนะฮะ ทุนน้อย อยากซื้อในราคาที่ถูก นะฮะก็ไปที่ โอ เอ็กซ์ ส่วนใครที่ขุดอยู่ที่เวียอยู่แล้วนะฮะก็อยากจะขุดต่อไปเลยก็ ซื้อแรงขุดต่อไปได้เลยนะฮะก็ วันนี้นะฮะวันนี้พรุ่งนี้ถ้าจะซื้อพรุ่งนี้ก็ต้องก่อนเจ็ดโมงเช้า พอเว็บมันจะตัดยอดก็ประมาณเจ็ดโมง นะฮะ เวลาเซิร์ฟเวอร์เขาอะนะฮะ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะ ไม่มีขายละ นะฮะและทีนี้ก็รอดูว่าเขาจะเริ่มขายอีกเมื่อไหร่อย่างนี้นะฮะ ก็ โดยส่วนตัวแล้วก็ผมก็เล่นทั้งสองเว็บแหละนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยววันนี้ผมมีเศษ USDT อยู่นะฮะสามสิบเอ็ด ดอลนะครับ ผมอาจจะซื้อเพิ่มได้อีกสักหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเมกะหรือสองเมกะแฮชนะ ถ้าผมเอาเศษที่มีอยู่ สามสิบเอ็ด ดอลนะสามสิบเอ็ด USDT เนี่ย ผมจะขุดได้วันละ เจ็ดพัน ก็ วันละ เจ็ดพัน ก็จะได้ประมาณบาท วันละหนึ่งบาท นะฮะเฉพาะอันนี้นะเฉพาะอันนี้นะ วันละหนึ่งบาท เนี่ยผมมาลองดูแล้วบาท จุดสามเจ็ดนะฮะแต่ถ้าเกิดราคามันขึ้นไปอีกนะครับอ่าถ้าเราหวังอนาคตนะนะว่าราคามันกลับขึ้นไป ก็โอเคนะ ก็โอเคอยู่ดีกว่า ทิ้งไว้เฉยๆหรือว่าผมจะรอโอน เหรียญจาก ตรงนี้ ไม่ต้องคอยดีกว่าเนาะ ก็เอายอดตรงนี้ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ ตอนนี้นะฮะสมมุติว่า สอง ก็จะประมาณเท่าไหร่ จ่ายเป็นในนี่ ยี่สิบ นะสามสิบเอ็ด ผมจะซื้อในยอดคงเหลือ ดูนะครับว่า สองเทระ แต่ถ้าเกิดสาม มันก็จะเกิน โอเค จ่ายตอนนี้นะฮะ แล้วก็ยืนยันนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวใส่รหัสก่อนนะ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมก็เพิ่มไปอีกสองเทเอ่อสองเมกะเฮิรตซ์นะฮะ ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆ คือถ้าเรายอมรับความเสี่ยงได้เว็บไหน หรือรับได้ตรงไหนเราก็เล่นตรงนั้นไปนะครับ ผมว่า มันดีกว่าที่เราไปเล่นฮิปนะเสียเวลากับฮิปอะนะฮะแล้วอย่างว่าตอนนี้ราคา BTC นะครับขึ้นนะฮะ Ethereum ก็ขึ้นนะครับ ถ้าใครที่เล่นมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมานะฮะก็น่าจะรู้นะว่าตอนช่วงนั้นราคา BTC มันแสนกว่า แสนกว่านะฮะแสนกว่าบาทต่อหนึ่ง BTC นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นห้าแล้วเห็นไหมอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน ปีหน้ามันอาจจะลงก็ได้ ปีหน้าอาจจะลงมาอีกหน่อยก็ได้นะครับ ก็ ลองดูกันนะฮะลองดูกันก็เดี๋ยวผมก็รอพรุ่งนี้นะฮะให้เขาส่ง ส่งแรงขุดมาแล้วก็เริ่มขุดนะครับ ก็ซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะฮะซื้อสะสมไปคือ เอ่อส่วนใน โอ เอ็กซ์ นะฮะผมก็เอายอดนะฮะยอดนั่นแหละยอดที่ผมขุดได้นั่นแหละ แล้วก็ซื้อไป นะครับ หรือไม่ ถ้าเกิดว่าโอเค เราถอนจากเว็บอื่นๆมานะฮะผมก็จะมาลงสองเว็บนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ถ้า ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วผมก็จะหยุดซื้อแรงขุดถ้าเขาเลิกขายแล้วนะแต่ โอ เอ็กซ์ นี่คิดว่าอีกนานเหมือนกันนะครับแล้วก็ ผมก็จะถอนจะเริ่มถอนนะฮะคือผมจะเริ่มถอนเอ่อ ประมาณ ปีหน้า เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้จนไปถึงมกราปีหน้าเนี่ยผมจะซื้อแรงขุดไปเรื่อยๆ ถ้า VIABTC มันยังมีขายผมก็จะซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกผมจะซื้อไปก่อนนะฮะเพิ่มเพิ่มแรงขุดขึ้นไปเพิ่มแรงขุดขึ้นไป แล้วผมจะไปเริ่มถอนเดือนกุมภา นะฮะ ส่วน ของวิทนะฮะเราก็ถอนของวิทไปนะวิทนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะฮะถอนครั้งล่าสุดยังจ่ายอยู่นะ มีเพื่อนสมาชิกถามผมว่าเออ วิทไม่จ่ายแล้วเหรอถอนไม่ได้อันนั้นผมไม่แน่ใจนะว่าพี่เล่นฟรีหรือว่าลงทุนนะฮะถ้าฟรีวิทจะถอนไม่ได้นะฮะ วิทเนี่ย ถ้าฟรีมันจะถอนไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ เอ่ออัดคลิปพรุ่งนี้หรือไม่ก็คืนนี้นะผมจะเอาทุกเหรียญเนี่ยให้มาเป็นดอลลาร์ นะครับ ผมจะเอามาเป็นดอลลาร์นะฮะแล้วก็จะถอนเพราะว่า มันใกล้สิ้นปีแล้วนะครับสำหรับวิทนะฮะมันก็เดินทางมาได้สามร้อยสี่วันละ นะฮะสามร้อยสี่วัน ก็ถือว่ายาวนานนะครับเป็นเว็บที่ สายฮิปที่ฮิปที่มั่นคงเหมือนกันนะ การจ่ายการอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็เพื่อนสมาชิกก็เล่นแบบนี้ฮะเอาเอาแบบง่ายๆดีกว่านะ ไม่ต้องไปแบบผมเห็นตอนนี้สายฮิปพยายามออกมานะแล้วก็มาชวนเหมือนกันนะ มีฮะมีมีมีมา ชวนมาเชิญให้ไปเล่นนะครับ เชิญเลยนะเอาจริงๆนะครับ แต่ผมไม่เอา <laughs> ผมไม่เอานะครับ เพราะว่าฮิปตอนนี้ผมอยากจะหยุดไว้ก่อน นะครับต้องเลือกเลือกถ้าจะเล่นจริงๆมันต้องเลือกนะครับ แล้วก็ เอ่อเท่าที่ดูเนี่ย ใครเล่นตอนนี้ไม่ได้ทุนแน่นอนฮะขาดทุนนะครับ สายฮิปตอนนี้ใครเล่นนะขาดทุนแน่นอน เล่นสายความมั่นคงดีกว่าฮะสบายใจนอนหลับสบายด้วยนะครับตื่นมาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยากถอนก็ถอนนะฮะไม่อยากถอนก็ไม่ต้องไปถอนมันนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ย ของผมผมก็ไม่ถอนนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรวมแล้วก็ซื้อแรงขุดเพิ่ม นะฮะอันนี้ผมก็จะรออีกนิดนึงนะฮะ รอขึ้นมาอีกเพราะว่าผมไปซื้อแรงขุดแล้วนะฮะแล้วทีนี้อ่ามาเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมขอให้มันถึงอีกสักล้านนะสักล้าน นะครับแล้วผมก็จะไปเพิ่มแรงขุดอีกนะฮะตัวนี้ผมก็จะไปเพิ่มแรงขุดอีกนะครับ คือเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะเพิ่มไปเรื่อยๆตราบใดที่มัน ช่วงนี้เราจะเอาแรงขุดไว้ก่อน ส่วนเดือนกุมภามันก็น่าจะเริ่ม เริ่ม น่าจะเริ่มจะถอนได้ทุกวัน นะครับ หรือไม่ก็สองวันถอนทีนะฮะ เพื่อเซฟค่าถอนนะครับ อย่างการซื้ออย่างเพื่อนสมาชิกมีเหรียญอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มีเหรียญ U USDT เอามาจาก Bitkub อย่างเงี้ย นะฮะซื้อจาก Bitkub ตอนนี้เท่าไหร่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าได้ไหมยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า อยู่ไหนนะ USDT ก็ขึ้นสามสิบแล้วเนี่ย เมื่อตอน ช่วงบ่ายนี่ผมยังเห็นอยู่สิบเก้าเอ่อยี่สิบเก้าอยู่เลย นะก็ซื้อจากเนี้ยนะครับราคาหนึ่งนะฮะแล้วก็ แต่ทีนี้ตรงนี้เนี่ยค่าโอน น่าจะสักสาม สาม สามดอลได้แล้วมั้งนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ แต่ถ้าเป็นที่ CoinEx นะ CoinEx นี่มันผูกกันกับ VIABTC นะ คือค่าถอนมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นไหมฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง USDT คือเว็บนี้เนี่ย CoinEx เนี่ยเป็นเว็บที่ บอกเลยว่าค่าโอนถูกที่สุด นะฮะ ถูกจริงๆ ถูกจริงๆ ค่าโอนถูกจริงๆ นะฮะ CoinEx เนี่ย เพราะว่าอย่าง VIABTC เนี่ยถ้าเราจะถอนนะฮะ เนี่ยอย่าง VIABTC เนี่ยถ้าเราจะถอนไป ที่ CoinEx ฟรีนะครับ อันนี้จะไม่มีค่าถอน เห็นไหมฮะ จะไม่มีค่าถอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใคร มีกระเป๋าอยู่ที่ VIABTC แล้วเนี่ย นะฮะ ถ้าเราจะโอนไปที่ CoinEx แบบฟรีนะฮะเพื่อไปซื้อเหรียญ อื่นๆนะฮะเพื่อจะไปเทรดซื้อเหรียญอื่นๆนะครับก็ โอนนะฮะโอนอ่าเนี่ย ก็ใส่ Gmail นะที่อยู่กระเป๋านะฮะ ที่อยู่กระเป๋าเออนี่นี่นี่ CoinEx ก็จะเป็น Gmail นะฮะ เป็น Gmail แล้วก็มีเหรียญเท่าไหร่ก็กด ส่งไป นะฮะฟรีนะครับอันนี้ฟรี ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ สิบหก นาทีเองนะฮะ เพราะผมก็คอยปิดเสียงมอเตอร์ไซค์ <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะฝากเพื่อนๆไว้ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ จนถึงพรุ่งนี้ เจ็ดโมงนะครับ เว็บก็จะหยุดขายนะฮะ แล้วก็ รอลุ้นอีกทีว่าจะมีขายไหมนะครับส่วนใครที่ อยาก ซื้อในราคาที่ถูกหน่อยนะครับก็ไปที่ โอ เอ็กซ์ ลิงก์ก็อยู่ใต้ด้านล่าง YouTube เนี่ยนะครับ ลิงก์สมัครนะฮะมีอยู่สองเว็บคือตอนนี้ผมจะเอาเว็บสองเว็บนี้เป็นเว็บหลักๆเลยนะฮะในการไม่ว่าจะอัดคลิปหรือแนะนำหรือว่าแจ้งเพื่อนสมาชิกนะครับก็จะ หรือจะอัดคลิปแต่ละครั้งก็จะมีสองเว็บนี้ พ่วงกันไปนะครับ ก็เป็นโอกาสแล้วนะเป็นโอกาสแล้วเริ่ม ขุดปีนี้ปีหน้าก็ เริ่มถอนกันนะฮะเราไปเริ่มถอนเอาเดือนกุมภากันนะครับ ส่วนเดือนนี้เราพยายาม เสริมแรงขุดขึ้นมานะฮะเสริมแรงขุดขึ้น ก็ จนกว่าเขาจะหยุดขายอ่ะนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ให้ได้ทุนคืนกันไวๆกำไรกันเยอะๆไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะครับตะกี้เสียงไข่ไก่มาแล้วไข่ไก่ <laughs> เออปิดไม่ทันนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับสองเว็บนี้นะฮะส่วนเออ ส่วนวีดนี้หยุดก่อนดีกว่ามั้งนะ วีดอะนะ เออมัน จะสิ้นปีแล้วนะครับ ยังไงก็ลงทุนถ้าสมาชิกใหม่เนี่ยถอนทุนไม่ทันนะฮะแต่ถ้าสมาชิกเก่าเขาทันเพราะเขามีแรงขุดอยู่แล้วเขาเพิ่มแรงขุดเข้าไป ก็คืนทุนก็ไม่กี่วันก็คืนทุนนะฮะ อย่างของผม ไอ ดี แรกอะนะฮะถ้าสมมุติว่า ไอ ดี แรกเนี่ยผมลงไปหนึ่งล้านซาโตชินะ หนึ่งล้านซาโตชินี่ ผมวันหนึ่งผมถอนรวมกันมาผมคืนทุนเลยแล้วก็บวกกำไรมาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมาชิกเก่านะครับ เขาลงทุนเนี่ย ยังไงเขาก็ได้คืนทุนเร็วนะอย่างผมเนี่ยวันเดียว นะฮะ ส่วนเพื่อนสมาชิกใหม่ใหม่เลยนะ ใหม่เลยให้หยุดไว้ก่อน นะฮะสำหรับวีดนะ เพราะว่าออของไอ้ไม้เดิมเนี่ยมันจะ สามร้อยยี่สิบกว่าวันน่ะสามร้อยยี่สิบกว่าหรือสามสิบกว่านะ แล้วเว็บมันก็ปิด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ให้หยุดนะฮะสมาชิกใหม่ให้หยุด ห้ามลงทุน นะครับ ถ้าจะเล่นถ้าจะลงทุนอะไรให้มาที่ โอ เอ็กซ์ แล้วก็ VIABTC นะครับ ยังไงได้แน่นอนนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เครื่องคอมเครื่องนี้ขุด ขุดด้วยนะขุดอีทีเรียม นะ ผมเอามันทุกทุกทาง <laughs> นะฮะ เออผมใช้เครื่องที่บ้านขุดด้วยคือเครื่องคอมเออตะกี้มัน รู้สึกมันหลุดนะฮะหลุด มันหลุดแล้วมันก็เริ่มใหม่นะฮะ พอดีตะกี้ไปกดอะไรผิดก็ไม่รู้ ก็ตามนี้นะฮะตามนี้ นี่ใช้เครื่องที่บ้านขุดนะเครื่องการ์ดจอการ์ดเดียวนะฮะเนี่ย เนี่ยขุดได้ตัวได้เท่านี้ละ <laughs> เออ คือตัวเหมืองของผมอ่ะผมผมปิดไปแล้วนะฮะ ทีนี้ผมลองเอาการ์ดจอในคอมที่ตัวผมอัดคลิปนี่แหละ ในตัวที่ผมอัดคลิปนี่แหละนะฮะในการขุดไปด้วยเห็นไหม <laughs> ผมว่ามันก็ได้นะก็ได้นะนะพอ เอ่อค่าน้ำแข็งเปล่าหรือเปล่าก็ยังไม่ได้โอ้ยไม่ไม่น่าถึงนะน้ำแข็งเปล่า นะเอ่อยังได้น้ำเปล่าๆอยู่ ก็เอานะนะเอามันทุกทาง ก็ ฝากเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยสอบถามมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ ฝากนะฮะสายฮิปให้หยุดไว้ก่อนนะครับ คือตอนนี้ผมก็ผมผมมีแต่ผมไม่เอาออกมานะฮะคือมีผมผมไปลองลงลองเล่นแล้วมี ห้าตัว ปิดไปแล้วสาม ปิดไปแล้วสามเว็บนะครับอีกสองเว็บนี้ยัง ในสามเว็บที่ปิดไปก็ไม่ได้ทุนนะ <laughs> เออเนี่ยก็ดูเดี๋ยวเอาเอาจากที่ได้มาก็ไปเสียเนี่ย มันก็เลย เออหยุดไว้ก่อนดีกว่านะสายฮิปนะ มันยังไม่ไม่ไม่น่าเล่น ก็เล่นพวกนี้ไปก่อนนะครับก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ สอบถามอีกทีนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับผม